สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญพัฒน์ สอนประสิทธิ์ รหัสนิสิต ศูนย์สี่ห้าแปด วันนี้จะมานำเสนอในรายวิชาผู้นำกับการพัฒนาภาควิชาการเกษตร โดยจะพูดในหัวข้อผู้นำการขับเคลื่อนเกษตรอัจฉริยะ โดยบุคคลที่นำมาพูดในวันนี้คือ ดรคาเลบ ฮาร์เปอร์ค่ะ โดยดรคาเลบ ฮาร์เปอร์ เคยเป็น Principal Research Scientist ที่ เอ็ม ไอ ที Media Lab และยังจบการศึกษาด้านสถาปัตยกรรมและวิศวกรรม เคยร่วมงานออกแบบให้ศูนย์ข้อมูลโรงพยาบาลและโรงงานผลิตชิป อีกทั้งยังเคยร่วมงานกับองค์กรโลก เช่น World Bank ยู เอส เอ ไอ ดี และ เอฟ เอ โอ ค่ะ ซึ่งจะมีเป้าหมายหลักในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อสร้างระบบอาหารที่ยั่งยืนค่ะ ซึ่งมีผลงานที่โดดเด่นดังนี้ โครงการ Open Agriculture Initiative ซึ่งเป้าหมายคือการสร้างแพลตฟอร์มเปิดสำหรับการเกษตรแม่นยำ ที่จะผสานเทคโนโลยี ไอ โอ ที เอ ไอ และ Big Data เพื่อควบคุมและวิเคราะห์การปลูกพืช อีกทั้งยังสนับสนุนให้ชาวเกษตรกรและนักเรียนทั่วโลกสามารถทดลองและแชร์ข้อมูลร่วมกันค่ะ ผลงานชิ้นที่สอง Food Computer ก็คือตู้ปลูกพืชอัจฉริยะที่ควบคุมสภาพแวดล้อมได้ทุกมิติ เช่นแสง อุณหภูมิ ความชื้น ซี โอ ทู และสารอาหารในดิน จะเป็นการใช้เซ็นเซอร์เก็บข้อมูลแบบเรียลไทม์และใช้ เอ ไอ คำนวณสภาวะที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโต อีกทั้งนี้ผู้ใช้ยังสามารถปรับสูตรภูมิอากาศ เพื่อเพิ่มให้พืชมีรสชาติหรือคุณค่าทางโภชนาการที่ดีที่สุด ตัวอย่างเช่น การเพิ่มความหวานของสตรอเบอรี่ด้วยการปรับสภาพแสงและอุณหภูมิเป็นต้น ผลงานชิ้นถัดมาเป็นแนวคิดแบบ Open Data and Global Collaboration ซึ่งจะเป็นการสร้างฐานข้อมูลการปลูกพืชแบบเปิด โดยให้ผู้ปลูกทั่วโลกสามารถแชร์สูตรการปลูกและผ่านระบบออนไลน์ และเกิดเป็นเครือข่ายการเรียนรู้ด้านเกษตรอัจฉริยะระดับโลก และส่งเสริมให้โรงเรียนและมหาวิทยาลัยใช้ Food Computer ในการเรียนรู้เชิงปฏิบัติค่ะ และผลงานสุดท้ายการวิจัยและการทดลอง โดยการใช้ Machine Learning วิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างสภาพแวดล้อมกับสารชีวเคมีของพืช ทดลองปรับสภาวะเพื่อเปลี่ยนกลิ่น รส สี และสารอาหารของพืชโดยไม่พึ่ง จี เอ็ม โอ ซึ่งจะศึกษาการใช้พลังงานและทรัพยากรให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ผลลัพธ์เช่นการใช้น้ำ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการปลูกแบบดั้งเดิมค่ะ ผลกระทบและแรงบันดาลใจ จุดประกายแนวคิด Urban Farming และ Smart Farming ทั่วโลก ได้รับการนำไปต่อยอดโดยสตาร์ทอัพ AgTech หลายราย เช่น Plenty และ Bowery Farming ค่ะ และยังถูกใช้เป็นต้นแบบในกว่า สามสิบ ประเทศ รวมถึงโรงเรียนและห้องทดลองขนาดเล็ก อีกทั้งยังมีการผลักดันให้คนรุ่นใหม่สนใจการเกษตรแบบผสานเทคโนโลยีมากขึ้นค่ะ วันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ขอบคุณค่ะ